สวัสดีค่ะ ดิฉันนางปรวรรณ ไตรวาทก่อนหน้านี้นะคะรับราชการของท้องถิ่นค่ะ แล้วตอนนี้ก็จะเกษียณแล้วก็เลยหารายได้เสริมจากการเกษียณค่ะ โดยที่เอาชะลอมของป้าๆพี่ๆเป็นคนสานให้ มีผลิตภัณฑ์นะคะ เป็นชะลอมหูจุกตั้งแต่หน้า 2 นิ้วถึงหน้า 9 นิ้วค่ะ แล้วก็ชะลอมหูหิ้วก็เหมือนกัน เราก็จะทำตั้งแต่หน้า 3 นิ้วถึงหน้า 9 นิ้วค่ะ แล้วก็ชะลอมปิ่นโตชะลอมปิ่นโตก็ทำตั้งหน้า 4 นิ้วถึงหน้า 8 นิ้ว แล้วชะลอมมันปิ่นโตเนี่ยจะมีทั้งชะลอมเป็นชะลอมทรงกลมชะลอมทรงหกเหลี่ยมชะลอมสี่เหลี่ยม แล้วเราก็จะมีชะลอมเป็นฐานเป็นตะกร้าชะลอมชุดเบรกชุดเบรกของเราก็จะมีเป็นชะลอมแก้ว แล้วก็เป็นเรือในชุดเบรกของเรานะคะ แล้วเราก็จะมีเป็นชะลอมปิ่นโตที่ไม่แต่งสีเป็นสีธรรมชาติ เราก็จะเอามาแต่งสีให้มันเพิ่มมูลค่าสินค้าของเราชะลอมตลับเนี่ยจะมีตลับตั้งแต่ 3 นิ้วถึง 8 นิ้วประมาณนี้ค่ะ ขั้นตอนการผลิตของชะลอมนะคะ คือขั้นแรกเราต้องคือจากตอก เราคัดไม้คือไม้ป้องยาวนะคะบ้านไม้ป้องยาวแล้วเราก็จะต้องคัดไม้ที่ว่าไม่แก่หรือไม่อ่อนจนเกินไป จะเป็นตอกที่ขนาดพอดีนะคะ จากเสร็จแล้วเราก็เอามารูดให้เส้นมันเกลี้ยง เส้นเกลี้ยงแล้วเราก็มาฉีกให้เป็นเส้นเล็ก ๆ เพื่อที่เราจะเอามาสานเป็นชะลอม เราก็จะเอาเส้นตอกที่เราฉีกไว้เนี่ยมาขึ้นลูกของในแบบมันจะมีแบบอยู่นะคะ เรามาขึ้นแบบแล้วเราก็จะมาสานโดยที่ก้นของชะลอมเนี่ยขนาด 5 นิ้วเนี่ยเราจะใช้ประมาณเส้นตอก 6 เส้นเขาเรียกว่าเส้นตั้งเสร็จแล้วพอเราขึ้นสานเป็นตาเฉลวที่ก้นเสร็จแล้วเราก็ขึ้นลูกเป็นลูกเนี่ยเราจะสานตาเฉลวไปอีก 7 เส้นก็จะครบกระบวนการของการสานชะลอมคราวนี้ถ้าลูกค้าเขาบอกว่าสั่งชะลอมจุกเราก็จะมัดจุกได้เลย แต่ถ้าเป็นชะลอมหูหิ้ว เราก็จะต้องเอามาถักหูอีกครั้งหนึ่งตรงที่ชะลอมตรงนี้แหละนะคะชะลอมที่ว่าเราจักสานเราขึ้นแบบตะกี้นี่แหละนะคะ เราก็จะเอามาขึ้นเป็นชะลอมหูหิ้ว แล้วราคามันก็จะเพิ่มราคาไปอีก ถ้าสมมุติว่าอยากจะสั่งชะลอมปิ่นโต 8 นิ้ว ขนาดทรงสูงขึ้นแบบเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าเส้นตอกเราจะทำเส้นเล็กกว่าชะลอมหูหิ้วกับชะลอมจุก เพราะว่าชะลอมปิ่นโตเนี่ยมันจะเป็นงานละเอียดงานเส้นเล็ก เราก็จะขึ้นประมาณ 12 เส้น เสร็จแล้วเราก็จะเอามาใช้กาวร้อน วางตรงจุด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 ก่อนที่มันจะตัดก้นชะลอมนะคะ แล้วเราก็เอามาเข้าขอบเป็นฝาชะลอม แล้วก็เป็นก้นชะลอมเนี่ยเราจะใช้เสื่อลำแพนทำก้น แล้วจากก้นชะลอมมาเป็นฝาของชะลอมปิ่นโตค่ะ ตอนนี้ก็มีอาจารย์ราชภัฏนะคะ ดร.ณัฐิการเข้ามาส่งเสริมมาฝึกให้พวกเราเนี่ยได้ทำชะลอมสีตรงนี้ขึ้นมา เราก็จะต้องคัดตอกที่เหนียวมากๆนะคะ เราจะต้องใช้ตรงด้านผิวของตอก ความเหนียวของตอก แล้วก็จะต้องจักให้บาง เพราะว่าถ้าเกิดเราเอาไปจุ่มสีเนี่ยตอกมันจะเจอความร้อนกับเจอสารเจอสีเนี่ยมันจะกรอบไปนิดนึง สีเนี่ยเราก็ใช้สีของสีย้อมกกมาย้อมตรงนี้ แล้วตอนนี้เราจะมีดอกของลายกำแพงเพชร โดยที่อาจารย์ดร.ปิ่นเนี่ยเข้ามาสอนให้เรานะคะลายตรงนี้ปัญหาอุปสรรคนะคะ คือปัญหาอุปสรรคคือตอนนี้แหละค่ะ หน้าฝนนี่แหละ คือตอกมันจะเป็นเชื้อราค่ะ เพราะว่าเรายังไม่มีห้องอบใช่ไหมคะเราก็ใช้ภูมิปัญญาของเขาเองโดยการที่เอาไปย่างไฟ เราย่างเสร็จแล้วเราก็จะต้องเอามาผึ่งลมให้มันแห้งก่อน ถึงจะเอาไปใส่ถุงได้ นี่แหละคือปัญหาอุปสรรคของการสานชะลอม เพราะว่าถ้าเกิดว่าเป็นเชื้อราเนี่ยลูกค้าก็จะไม่เอาเลย การขายของเรานะคะ เราจะขายทาง Facebook ทางเพจนะคะ เพจของเราชื่อว่าชะลอมบ้านครูแฟงเราคะตั้งอยู่ที่หมู่ 2 บ้านคลองกลางตำบลห้วยยั้งอำเภอพรานกระต่ายจังหวัดกำแพงเพชรเบอร์โทรก็ 0861198865 ค่ะ